น้องเอ้ยหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหกแผ่นพี่น้องเนาะ อ่า คักคักคักพี่น้องเอ้ย งามแล้วบัดนี้เนาะเนาะ
นี่ให้บ่ซิงอันนี้
เป็น
บ่ซิงว่าอยู่
ก้มดีๆปุเด้ว่าสิไง
กินข้าวนำกันไป
เอาเอากินอะไรก็มาได้พ่อ
กินนี่ก็มาได้พอขอบใจหลายพ่อเอ้ย
อ่ากินอะไรก็มาได้อ่า อ่ากาแฟก็ สร้างเพิ่นมากันจักคนมื้อนี้ ข้าวเดียวเต็มไปจ้ะ
คือโล่มใช่ปะ
มันยังสูงอยู่เพราะว่าเรายังบ่ได้หาแนวมางอยเด้
โย โย หม้อเนาะว่าเสียเนาะ หม้อครับเนาะ
เราเอาตัวห้องทาน โกน
อืมแม่นแล้วไป
ต้นไม้
ระยะน้ำท่วมยามหยังเด้ ถึกทานวะ
อืมเจ้าเคยยุ่งอยู่ใช่แต่ก็ ว่าสิ
อ่าอยู่ที่สวนเลย
อยู่ในสวนมีบ่
สวนตัวนี้
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้
มันเป็นไม้เอาบ่โยกเอาสิบ่
เนี่ย
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้แล้ว
เออคันเราเฮ็ดไปทางนั้นมันสิบ่เมื่อย เวลาสูบเนาะ
ป๊าดติโตพี่น้องเนาะเฮือนบ่สิงามแท้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มุงสังกะชงกะสีไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่ามาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ที่อ่าหน้าบ้านเฮือนซานเนาะกระต๊อบหรือว่ากระต๊อบของบ่สิงก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางพ่อสร้างก็ได้มุงเป็นสังกะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าได้แต่ อ่า กระเทิบทางหน้าพี่น้องเนาะอ่าถือว่ายังบ่ทันได้มุงพี่น้องเนาะตอนนี้ทางพ่อสร้างก็น่าสิได้ อ่าแวะกินข้าวกินน้ำเพราะว่าทางบ่สดีนี่เบิ่งนี่ อ่าบ่เห็นคนพี่น้องเนาะก็สิว่าเพิ่นไปกินข้าวเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าสิเข้าอ่าสิบสองโมงแล้วพี่น้องเนาะทางพ่อสร้างก็สิได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ทางบ่สดีก็สิมา อ่าช่วยๆแหน่มื้อนี้พี่น้องเนาะรอบรอบอ่า เที่ยงๆพี่น้องเนาะรอบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่าทางบ่แสนเพิ่นอ่า บ่ว่างเป็นมื้อเช้านี่พี่น้องเนาะพอดีว่าทางบ่แสนเพิ่นเอา เครื่องเนาะเข้าร้านค้าพี่น้องเนาะก็เลยพากันมาช่วยแหน่เนาะ อ่าพอดีว่าทางบ่แสนเราก็บ่ได้หยุดได้หย่อนพี่น้องเนาะพอดีว่าแล้วจาก อ่าเครื่องเข้าไว้ร้านค้าแล้วก็ตรงรีวเลยข้าวน้ำก็บ่ได้กินพี่น้องทางบ่แสนก็ได้เนาะ ข้าวสิมา อ่าเบิ่งนำพ่อสร้างนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเนาะทางนั้นก็ตำตำต่ำอยู่พี่น้องเนาะเจาะน้ำพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ อ่าพอดีว่าทาง อ่าแต่พอเจาะน้ำแล้วก็ ลุยงานต่ออีกพี่น้องเนาะพอดีว่าทางพ่อช่างเราอ่า อยากเจาะน้ำว่าซั่นเนาะอ่าเราก็เลย อ่าเว้าราคงราคากันตกแตกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่แดดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางวัสดีใส่แว่นนี่ก็ มันมันมันแสบตาเลยพี่น้องเนาะมันคือคือคือเราใส่แว่นแล้วนี่ มันคือห่มตาหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่า สาเหตุที่ว่าทางวัสดีใส่แว่นตานี่เวลาขับอันแดดนี่พี่น้องเนาะ อ่า อ่าบางท่านก็ เอฟ ซี เพิ่นก็เม้นมาว่าอ้าว คุยนำผู้หลักผู้ใหญ่คืออ่าใส่แว่นตาดำมันมันบ่ให้เกียรติว่าซั่นเนาะ อ่าคือทางวัสดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทางบางบางคำบางคราวเนาะ อ่าทางวัสดีก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่า อ่าก็ก็ดีนำพี่น้องเนาะทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นได้เม้นมาบอกมา ว่าหั้นเฮาก็เฮาก็สิได้ปรับปรุงตัวเนาะพี่น้องเนาะก็อื่นก็ขอขอบคุณทาง อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามา อ่ารับชมคลิปช่องบ่าวสาลีแล้วก็สนับสนุน บ่าวสาลีโดยมาตลอดพี่น้องเนาะก็ ขอบขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้โดยมาตลอดพี่น้องเนาะ อ่าเอ้าบ่หลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวสาลีก็สิได้อ่า เข้าไปหาทางบ่าวสิงห์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะ อ่าตอนนี้ อ่าอยู่หน้าบ้านเรือนชานบ่าวสิงห์นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มานำกันสองคนคือเก่าพี่น้องเนาะ ทำบ่แสนพี่น้องเอ้ย อ่า อย่างนี้เต็มกับเต็มกันลางกันลางรถหนึ่งเนาะ โอ้พี่น้องทางเงิน น้ำบ่สิงก็เจาะที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อืม น้ำบ่สิง เจาะเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยว่าเสร็จสิ้นเอาแต่แต่แต่ตกขี้ตม อ่าโถ่ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นถ่านพี่น้องเอ้ย หมากม่วงเนาะพี่น้องเนาะหมากม่วง ทางบ่าวสาลีกับบ่าวสิงเขาปลูกเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อยู่พุ่นเจนั่นพี่น้องเนาะ อ่าเจ็ดแปดต้นพี่น้องวานนี่ก็ได้เนาะ อ่าเด้อ อึ๊บอ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ ถ่านเราก็ทันได้จุต้มน้ำต้มในพี่น้องเนาะพอได้ซดน้ำกินพี่น้องทางบ่าวสิงก็ได้เนาะ อืม โอ้พี่น้องเนาะทางบ่าวสิงห์เราก็เก็บกวาดพี่น้องเอ้ย อ่า เศษหมอกเศษไม้เนาะที่ว่ามันเดือเราก็ก่อไว้กองกลางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวพี่น้องเนาะถือเหลือแต่มุงข้างหน้านี่พี่น้องเนาะถือว่ามุงข้างหน้านี่แล้วนี่ก็ อ่าถือว่าเสร็จสิ้นมื้ออื่นก็น่าสิได้เข้าบานเนาะหรือว่าทาสีซะก่อน จั่งเข้าก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว มื้อนี้บ่สิงคือใส่ชุดมารแท้เด้มื้อนี้ สบายดีบ่สิง โอ้ตามๆ <laughs> โอ้ย เออสบายดีเด้อบ่สิงพี่น้องเนาะ
ไปแค่นี้เลยว่าสิงเด้อ
อ่าสบายดีเด้อทางหน้าบ่แสนเด้อ โอ้สบายดีเนาะทางบ่แสนพี่น้องเนาะอ่าตัวอันนี้มาสวยๆนะขึ้นแล้วบ่นี่บ่สิง เดี๋ยวพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกัน อ่าเทิงๆก่อนพี่น้องเอ้ย สิบ่ฮักบ่บ่เสีย
ต่างต่างตัวนอนตัวพ่อว่าว่าสิ่งไม่ชอบนี่นะ ไปไปซื้อ มาไป
ขึ้นเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องเนาะ อึ๊บเอ้ย อ่าตัวพี่น้องเฮือนงามทั้งบ่สิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ มุงสังกะสุงกะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนอกจาก ทางผู้สร้างเนาะ อ่า จากแผ่นเด้นี่พี่น้องเอ้ยหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหกแผ่นพี่น้องเนาะ อ่า คักคักคักพี่น้องเอ้ย งามแล้วบัดนี้เนาะ นี่เป็น ภายนอกพี่น้องเอ้ยเนาะผมบก อ่าปองจากปองเยี่ยมพี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ มื้อนี้น่าสิได้มุงข้างหน้าอีกพี่น้องเนาะเป็นตอนบ่ายเนาะ อ่ามื้ออื่นก็ นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่บาน อืมรอติดตามนำกัน ได้ยินทางอ่าก่อสร้างเมื่อวานนี่คือว่าสิได้ อ่ากบ กบไม้อ่ากบอันนั้นก่อนพี่น้องเนาะกบอ่า อะไรก่อนพี่น้องเนาะ อ่าคือว่าสิได้กบก่อนพี่น้องเอ้ยกบ อ่า กบบานกบอันนี้ก่อนเนาะจังสิได้ใส่ เออคักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าใส่สังกะสีแล้วหุ่งหุ่งกว่าเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ คักๆหลายคักหลายพี่น้องเนาะ ที่เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะทาง อ่าด้านทางในเนาะพี่น้องเนาะ เสาพี่น้องเอ้ยกบเสาแล้วก็ถ้าว่าสีเหลือเราก็สิ ทาทางในนำเนาะสีอัน โตพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบ่ทันพี่น้องเนาะตอนใส่มุ้งสังกะสีเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อืมพี่น้องเอ้ยโห หักแล้วหักแล้วพี่น้องเอ้ยทาง ทางที่ซานบ่สิเนาะนั่นก็เป็นกระต๊อบอ่าเราพี่น้องเอ้ย อ่า พอดีอยู่พี่น้องเนาะก็ถือว่าน้อยแล้วก็บ่บ่บ่กว้างแล้วก็บ่ใหญ่ บ่บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่พี่น้องเนาะพอดีพอดีพอดีนอนพี่น้องเนาะ อ่า อืมไปอย่างเลยสิพาลงลุ่มพี่น้องเนาะผม อ่า กินแล้วบ่ข้าวนะ
อ่ากินแต่ตอนเช้า
กินแต่ตอนเช้า ตอนแลงเด้ตอนเที่ยงเด้
ตอนเที่ยงยังไม่กิน
เออได้หยังกินมื้อนี้สู่ข้อยกินมื้อนี้ จ้ำแจ่วบ่
โอ้ บ่ได้มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย <laughs>
บ่มีหยังเลย
เออเอาหยังกับข้าวกับน้ำสู่ช่างกินนำมื้อนี้ บ่มีหยังติ อ้าวอย่าสิได้โลกมีสู่ช่างกินแล้วซะเนาะ มีอยู่บ่มีนะ
สร้างเพิ่นจ้อยน้ำอยู่เด้ สร้างเพิ่นจ้อยน้ำอยู่
<laughs> เออ หานั่งอยู่กะล่างคือเย็นแน่เนาะ ลมมันพัดเด้
มันลมพัดเด้
เออ
ตารางก็พอดีแบบ จ้อๆนะ <laughs> เออตัวนี้ทอนไว้ตัวนี้ก็คือมันเหลือ จักแผ่นเบิดนี่บ่ ยังประมาณตับหนึ่งนะเนาะ
ยังเหลือ ตับ ตับหนึ่ง
คือมันเหลือตับหนึ่ง
ยังเหลืออัน ขอบเท่านั้นเพิ่นก็ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวแต่มุงตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วมื้อนี้
ใส่ขอบอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย แล้วบาดเฮือนบ่สิง เอามาตารางเย็นจ้อย
<laughs> คักแล้วคักแล้ว
ๆตกกับบ่ย้านแล้วว่าสิงเอ้ยบาดนี้ ตกกูพุ่นกับบ่ย้าน
บัดนี้ฝนตกก็บ่ย้านบัดนี้ แล่นเข้ามาเรือนตัวนี้โลด คักบ่หยังเครื่องของก็บ่เปียกบัดนี้
เออ
นอนแบบบ่ได้ระแวงแล้วบัดนี้บ่สิงเอ้ย <laughs> กินแล้วบ่กาแฟคือหาววอดแวดแท้ บ่สิง กินแล้วบ่กาแฟน่ะ
มาบ่บ่เลย ไปกินข้าวเที่ยงนำกัน
เอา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 กิน
สร้างกับเพิ่นน่ะเพิ่น
เออ
เออ
ทางคนทางนี่ได้จักแม่นแล้ว
ว่ามันมันจะฮอดเช้าแล้วบ่
อืม
ไปกินข้าวนำกัน
แล้วไง
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อแล้วกินมาอยู่แล้วเดี๋ยวเอา
อ่ะ ไปบ่สลี
โดยสบายดีพ่อ
เออสบายดีไปลงกินข้าวเที่ยงนำกัน
<laughs> โดยโดย ถามว่าสิงอยู่มื้อนี้ว่าว่าสิงว่าเอาหยังสู่พ่อสร้างกินมื้อนี้บ่มีแล้วล่ะว่ะ
สร้างเขามาส่ง เอาลาบเขามาส่งที่นี่
<laughs> โอ้
กินข้าวสามัคคี
โดยโดยโดย ว่าแสนเพิ่นมีแนวสมทบมาอยู่มื้อนี้
เออ
จักสิแม่นหยังเด้เนาะ <laughs>
แต่ย้อนแต่มันห่มตอนเช้าน่ะขึ้นแต่เช้าแน่
อืม
กับมันขึ้นได้เช้าน่ะ
พอดีว่าพ่อช่างก็จงพูดไว้ให้ผู้หนึ่งเนาะ
อืม
อ่าทางหน้าบ่ได้ทางหลังก็เอาทางหน้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แอนน่ะว่าเร่งยังไงมันได้บ่แต่ว่าเจ้าละมาผู้เดียวเลยสิเอาผู้เดียวเขาสิจงไว้ตอนแรง
<laughs>
วันแรกแต่สิบโมงครึ่งพุ่นเนาะเออ
แล้วเนาะ
อืม
มาเกือบแล้วเกือบแล้วปะเนาะ
เกือบเกือบบ่ทันนะ
ผู้บ่ทันอันนั้นนั่นเด้แต่ว่า
ดีแล้ว
เจ้าละจะลวดผู้เดียวหลายบ่ได้แต่ว่ามาแรงแต่ก่อนว่ะ
พอพอสร้างจงไว้จงไว้จงพูดไว้ให้นะจากตอนหนึ่งเนี่ย <laughs>
เนาะ อันนี้ชื่ออันนะ จับเอาไว้ กินเนาะ
อืมพี่น้องเนาะ
นี่ให้บ่ซิงอันนี้บ่ซิงว่าอยู่
ก้มดีๆนะปุเด้ว่าสิไง
ไปลงกินข้าวนำกันไป
เอาเอากินอะไรกับมาได้พ่อ
กินนี่ก็มาได้พอขอบใจหลายพ่อเอ้ย
อ่ากินอะไรกับมา อ่า
<laughs>
อ่ากาแฟกันบ่ สร้างเพิ่นมากันจะคนมื้อนี้ทางน่ะชาวน้ำน่ะ
สี่
สี่คนบ่
เนี่ย อ่ะก่อยชื่อเอ็มร้อยเห็นแล้ว
อ่าป้าเอานี่ให้พ่อนะอันนี้เอาไว้ อันนี้ให้ว่าซิงอันนี้
เห็นแล้วหานอนกินนี่เนาะเห็นแล้วตื่มพลังก่อนพี่น้องเอ้ย กินมื้อละปองดอกพี่น้องเราก็กินบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อถือว่า มื้อนี้ก็ ไวเติบพี่น้องเอ้ย
กินได้บ่
อ่าขึ้นแต่เช้าเลยพี่น้อง
บ่เขย่าก่อนบ่ โอ้คันคันบ่เขย่านี่บ่แซ่บบ่
อ่ะพี่น้องเนาะ อ่าโตเฮือนงามเรา อ่าเบิ่งทั้งขอบใส่ขอบข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเราเลาะเบิ่งบริเวณเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากที่ใส่สังกะสีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ คักๆๆพี่น้องเอ้ย อืมเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้งามแล้วงามแล้วพี่น้องเนาะ อ่าที่โต อันนี้ก็เป็นสวนผักพี่น้องเนาะ สวนผักทางบาสิงเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมักถั่ว อ่าแตกเริ่มโอ้คักเลยเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะโอ้ ปาโต เขียวงามคักก็ดีนี่พี่น้องเอ้ย อ่าหัวสิไคร้เราก็ปลูกเลยพี่น้องเนาะวานอ่าปลูกเมื่อเช้านี่แหละวะ อ่าต้นมะฮุ่งมะฮุ่งก็เริ่มแตกเริ่มติดเลย อ่าหมักถั่วพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็ซักติบข้าวไว้เลยพี่น้องเนาะจักเฮ็ดได้ผู้ว่าสิ่งนี้พี่น้องเนาะ ซักแล้วก็ตากไว้พี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็รดน้ำรดในมันอยู่พี่น้องเนาะอ่า ถือว่าเราก็เป็นคนที่ว่ามักปลูกของปลูกของผังเนาะ เอ่อมักในการเกษตรอ่าอยู่ได้พี่น้องทางว่าสิ่งก็ได้เนาะ อ่าเด้อมืดมาอีกแล้วพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็มืดมาแต่บ่ตกพี่น้องเอ้ยวานนี้ก็ตกปกๆเป๊กๆหน่อยหนึงก็อ่าสมอยเจ็ดเลยว่าซั่นเนาะใจใส่เพิ่นกันไว้ให้มุงสังกะสีนี่บ่จักพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่ามื้อนี้น่ะน่าสิบ่แน่พี่น้องเนาะฟังเบิ่งคือกันเนาะ อืม โอ้ในทางใหม่บ่ทางนี้
ใส่มาให้เราคือของใหม่
โอ้
อืม
ได้ขุดคูนขึ้นใหม่บ่
อยู่
บ่สิงบ่เฮ็ดบ่สิง
ขุดมื้อเช้านี้เนี่ย
เจ้าขุดมื้อเช้านี่บ่ เออ
หาไม้มาง้อยเอาบ่ก่อนเออเอาละ จุดได้บ่
ตูด
เออต้องเอาคู่เลยบ่ คู่เจ้าคู่เจ้าว่างอยู่บ่ มันมันบ่วิดติบัดแล้วเฮาบ่ให้เอาออกยากเด้
เอาคู่ตัวน้อยเด้บ่สิง เอาตัวนี้ก็ตรงเอา <laughs> หยุ่มเอา
แล้วบัดเจ้าอยู่น้ำเต็มเลยจะออกไว้ได้ไง
มันงัดเด้มันงัดก๊อกเด้
ได้บ่
มันอยากงัดก๊อกหน่อยนึงนะมันเด้อ
ว่าหมุนหมุนให้ขึ้นเทิงใช่บ่ บัดเฮาอยู่เต็มแล้วก็หมุนนี่ขึ้นเทิงบ่ บ่มันก็แน่นคือกันเด้ หมุนปากมันขึ้นเทิง เออ เออถอดนี่ออกก็ได้ มันซุบเข้าซื่อบ่ได้ใช้กาวเด้เพิ่นบ่ได้ใช้กาวแล้วนี่เห็นน่ะมันถอดออกได้อยู่เห็นน่ะ นี่ เอาถอดออกได้อยู่ดอก
ปรับปรับหน้าดินใหม่แล้ว
เออบ่ถอดเฮาเอาเข้าโลดนี่เอียงเอาแล้วก็บ่ได้กันเฮาก็หมุนนี่ขึ้น คืนคือเก่าก็ได้ล่ะ โอ้ยังสิปรับยังสิปรับสิแต่งใหม่แล้วอยู่
ยังสิแปลงใหม่อยู่เนาะ
ยังสิแปลงใหม่อยู่ เออบาดนี้ น้ำไปทางข้างบาดนี้
<laughs>
ได้แล้ว หมุนขึ้นบาด
หมุนลงคืนคือเก่าบ่
ก็แน่นอีหลีเนาะทีนี้เนาะ เออนี่ นี่เฮาก็เอาออกก็ได้บ่ได้ล่ะบาดเฮายุ่มเต็มพุ่นแหละถอดอันนั้นออกพุ่นก็ แล้วก็ซุบเข้าใหม่เออ
ก็พอดี
อ่า พอดีบ่
เบิ่งรอมันก่อน
เบิ่งบัดออกกำลังกายเบิ่งอยู่ เต็มอยู่บ่ คราวเดียว คราวเดียวเต็มบ่จ๊ะ
คือโล่มใช่ปะ
มันยังสูงอยู่เพราะว่าเรายังบ่ได้หาแนวมางอยเด้
โย โย หม้อเนาะว่าเสียนะ หม้อครับเนาะ น้ำใสแท้นี่
ใส่ไว้ดิจังหวะ
เนาะ โอ
<laughs> เดี๋ยวน้ำใส่ครับกี่ดีได้
้
เนาะ น้ำใส่ไว้เดียว บางบางหม่องว่าเป็นเพื่อมันสิใส่ละโดนเติบได้ นี่ใส่รถเนี่ย
ออกแห้ง
เพราะว่าเขาเอาน้ำใส่เป่าได้ประมาณนี้เป่าจนมันจนจนตัวนั้นออกเบิดวะ
อื มจนจน จนใสครับว่า
เออ จนตัวขุ่นนั้นออกเบิดวะ
ลองดูสิ ครับช่ำ
เออเขาเขาหยุ่มไปไปใช่แล้วมันแล้วมันก็เบิดกินคิวแล้วกว่าเลย
แม่นเนาะ
ตอนนี้อยากสูงอยู่
ต้องหาต้องหาไม้มาง่อยเบิ่ง
<laughs> ไว้ถ่ายซะก่อน
ง่อยถ่าซะก่อน
ถ้ามัน ถ้าเขาได้เฮ็ดขึ้นใหม่เนาะ
แม่น
ขอนไม้มีบ่วะมันมีขอนไม้นี่หัวโปตัวนี้เนี่ยเราเอาไปห้องทาน โปนะ
อืมแม่นแล้วนะ
ขอนไม้
ระยะน้ำท่วมยามหยังเด้มันถึกถ่านวะ
อืมจะเคยยุ่มอยู่ใช่แต่ก็ ว่าสิ
อ่าอยู่ในสวนเลย
อยู่ในสวนมีบ่
สวนตัวนี้
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้
มันเป็นไม้เอาบ่โยกเอาสิบ่
เนี่ย
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้แล้ว
เออคันเราเฮ็ดไปทางนั้นมันสิบ่เมื่อย เวลาสูบเนาะ
เมื่อยคือกันอยู่ได้
มันเป็นไม้
ว่าเมื่อยมันก็มันก็สิไคกว่าเราดึงไปสิ
เออ
มันมันมันจะเป็นโยกจิเด้ โยกก๊อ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 กนี่เด้เราก็พาเอาได้อยู่นั่นก็ แล้วเราก็บ่บ่ได้ใช้น้ำตลอดปานใดดอกชั่วครั้งชั่วคราว
ผู้น้ำน้ำแห้งดีได้อเขาว่านะ
แต่ว่าเราบ่เอ่อบ่ได้หยุ่มตลอดซุมื้อเอ้ยตลอดที่นะหยุ่มเป็นเวลาเราสิใช้
อยากหยุ่มใช้เนาะ
ถ้าเรา หยุ่มหยุ่มสิก็ได้
อืม
เออเนาะ ใส่ใส่ใส่ครับพี่น้องเอ้ย อาบแล้วบัดนี้ อืม โอ้ขอทาเด้อพี่น้องเอ้ย
คักๆๆเนาะ
ทางนี้ก็ทางแม่เพชรเพิ่นบอกให้ซื้อมื้อเช้านี่ก็ได้ซื้อมาให้เด้อบ่สิงเด้อ ทางแม่เพชรเพิ่นบอกว่าบ่แซ่นซื้อถังไปให้บ่สิงอีกแน่ว่าซั่น อ่าจักถังหนึ่งเด้อว่าซั่น <laughs> นำมาอยู่บ่สิง
เอาอย่างเนาะทางว่าจะได้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะติดตามคลิปอ่าต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนบ่ายๆเนาะทางพอสร้างว่า อ่าคาดว่าสิตอนบ่ายสิได้มุงทางหน้าพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เอาพี่น้องเนาะรอติดตามนำกันพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะกับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ